นะครับ สวัสดีครับน้องโด่ง สวัสดีนะครับนี่คือหนุ่มน้อยจากเมืองมหาชัย ใช่ไหม นะฮะเคยทำกับพี่ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับที่หูเขานะครับมีทั้งหมด4รูที่เห็นนะฮะกล้องคงจะชัดเจน นะครับ4รูรูแรกคือ4มิลนะฮะรูที่2คือ2มิล2มิล2มิล3มิลเป็น6มิลนะทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็มาวันนี้บอกว่าอยากขยายเพิ่มทั้ง4รูเลยรูแรก6มิล รู2 5มิล รู3 4มิลรู4 3มิลนะครับเป็นการขยายทั้งหมดเลย ฉะนั้นบอกได้เลยว่าเจ็บนะครับ แต่เราอึดใช่ไหม พร้อมนะ ฮะวิดีโอก่อนจะไม่ได้ลงให้เลยเดี๋ยวลง ช็อตเดียวเลยโอเคไหมฮะพร้อมนะครับชื่อว่าน้อง ฮะ น้องโด่งนะครับโอเคน้องโด่งมหาชัยนะครับวันนี้ขยาย4รูพร้อมกันเลยตามพี่แจ็ค ดอสันนะครับว่าเขาจะเจ็บมากน้อยแค่ไหนแต่เจ็บนะครับนะ แต่เราต้องบอกไว้ว่าไม่เจ็บนะเวลาปิดถ่ายทำนะฮะโด่งเจ็บไหมเราบอกไม่เจ็บครับนะโอเคนะเอ้าตามเข้ามาครับนะ ตัวที่หนึ่งครับสำหรับน้องโด่งของเรานะฮะ5 มิล เอามาแล้วครับ5 มิลนะฮะตัวที่หนึ่งนะครับเงยหน้าขึ้น ครับ
6 มิลเนี่ยเหรอ
5 มิลก่อน มันเนี่ย5 มิลอันนี้5 มิลนะ เดี๋ยวก่อน ไหนเบอร์เนี่ย5 5 4 3ไง6 5 4 3เอ้ย6เหรอเอามาเดี๋ยวก่อนเอา6นะเดี๋ยวก่อนดูก่อน
50 เออ
เดี๋ยวจะเกิดผิดพลาด เอ้า6 มิล6 มิลตัวแรกก่อน6 มิลนะครับผิดพลาด เริ่มนะฮะ ตัวนี้6 มิลนะครับโด่งผ่อนคลายนะครับ6 มิลครับท่านผู้ชมนะฮะเริ่มรูที่หนึ่งนะครับ มาดูว่าน้องเขาจะ เป็นยังไงบ้างนะครับนะฮะ6 มิลนะครับ1ตัว1ตัว นะฮะ1ตัวผ่านไปครับนะฮะไวเหมือนโกหก6 มิลแล้วผ่านไปแล้วนะครับ เอาละ1จุดนะครับ1จุดแล้วครับนะฮะ ขอ อะไรนะ โอเคครับ1ตัวเสร็จแล้วครับ กับ นะ ตัวที่2 5 มิล 5 มิลนะฮะนะ5หรือ4นะ5ใช่ไหมมันจะชนกันเปล่าดูก่อนดูขอบมันจะชนหรือเปล่าวะ ไม่ชนก็เบียดว่ะนะฮะ เอาท่านผู้ชมครับ5 มิลมาแล้วครับนะฮะมาดูคนนี้นะฮะเงยหน้าขึ้นครับ5 มิลครับ ผ่อนคลายนะครับมันจะเจ็บจากจุดแรกอยู่นะครับ5 มิลครับ เนี่ยความชอบของแต่ละคนเราห้ามกันไม่ได้ครับ5 มิล เสร็จแล้วครับนะฮะ5 มิลนะครับ5 มิลเดี๋ยวเราจะให้น้องโด่งดูก่อนนะครับเพื่อความสบายใจ บอกว่าอยากจะได้เพิ่มอะไรอีกนะฮะหรือว่าเป็นยังไงมั่งนะครับนะ ครับล็อกกันอย่างแน่นหนานะฮะอาจจะบิดแรงนิดนึงเพราะว่าต้องล็อกกันอย่างแน่นหนา ครับเงยหน้าขึ้นครับนะฮะ ครับน้องโด่งครับ5 มิล2 อันนะ5 กับ 6นะฮะ โอเคไหมต่อเลยนะครับโอเคครับต่อนะครับนะฮะ คราวนี้เป็นรายการของ5 มิลครับ น้องของ4 มิลแล้วครับนะฮะ ครับของ4 มิลนะครับนะฮะ เงยหน้าขึ้นครับตัวนี้4 มิลครับพี่น้องต่อเลยครับนะ ครับเขาก็ทำได้ครับนะฮะ ผ่อนคลายครับนี่ครับนะฮะสวยงาม สวยงามครับนะฮะ เอาละนะฮะ4 มิลไปแล้วครับ4 มิลไปแล้วนะ เป็นการขยายที่ต่อเนื่องแล้วก็เยอะนะครับถือว่าเยอะ ถือว่าเยอะเลยทีเดียว ครับนะฮะ เยอะขนาดนี้ต้องถามความรู้สึกเขา ว่าเจ็บไหม เงยหน้าขึ้นครับ ขออีกรูสุดท้ายครับ3 มิลครับให้กับเขาครับนะฮะคนนี้ ผ่อนคลายครับ ผ่อนคลายครับแต่รูนี้ชิวๆฮะเพราะว่ามันใกล้เคียงกับของเก่าคือ2 มิลเอง ครับนะฮะก็มีพื้นที่ลงนะฮะสำหรับเขาเลยแหละนะ ชอบแนวไหนก็จัดกันไป ครับเบอร์ที่5เตรียมตัวนะครับนะฮะเตรียมตัวเจ็บอีกคนแล้ว ทำอะไรเบอร์ที่5เอาละทางนี้ได้เจาะหูอีกแล้วครับนะฮะอ้าว ก็เป็นว่าเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวดูจับอาการนะฮะจับอาการเขาให้ดีนะฮะกล้องนะฮะ บอกด้วยถ้าจะเป็นลมนะครับนะฮะ ถ้าไม่เป็นก็ยินดีด้วยเพราะว่าท่านอึดมากนะครับนะ แสดงว่าอึดจริง ครับการขยาย4รูพร้อมกันอย่างนี้ครับถือว่าเป็นคนที่อึดแล้วก็เจ็บครับพี่น้องนะฮะ ไม่ได้บอกว่าไม่เจ็บนะครับเจ็บแต่ว่าทุกคนทุกครั้งที่ขยาย ก็ต้องมีความอดทนนะครับ ต้องมีความอดทนสูงนะครับมันอาจจะเบียดกันบ้างนะแต่เราจะได้ตามไซส์มันไอ้ที่เบียดเพราะว่าหูเรามันโค้งตรงนี้เนี่ยนะฮะนะที่จริงมันสวยมากเลยแต่ว่ามันก็สวยดีมันก็ซ้อนๆกันดีนะมันก็ไม่แปลกครับนะฮะถือว่าเรียบร้อยเลือดก็ไม่ได้ออกมากมายนะครับนะฮะ เรียบร้อยแล้วโด่ง นะ เป็นยังไงบ้างเจ็บมากไหม เหมือนเดิมเหรอ เจ็บไหมล่ะ ไม่เจ็บอีกแล้ว ปลอบใจพี่แจ็คน่าดูเลยเยี่ยมนะฮะสุดยอดเลยอ่ะบ๊ายบายครับขอบคุณมากครับนะโอเคอ่ะเบอร์5ครับ